สบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พบพ่อกับช่องแม่น้องเท็นเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า ตามมาเด้อพี่น้องเด้อจ้อย ป้า มื้อนี้ จักสิได้กินหยังพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันเด้อ กินข้าวเที่ยงหน่อยเท่าแม่กับวันนี้ เที่ยงนาพาสุก มาเด้อเฮ้ย
ไอ้พี่น้อยลูกมา
สบายดีพี่น้อง
ป้าโทบ่เคยหลามคือ
มาเด้อกินข้าวปลาพี่น้องขึ้น
พี่น้องเด้อเห็นมันอยู่บ่ฮะ
ปั๊บเราได้คันเราเรื่องกิน กินแต่ง่ายหลังก่อนหมูเด้
สบายดีพี่น้อง อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องสลาและพี่น้องเด้อ
ป้าโท
หมู
พี่
อันนี้
จักงานหมูจัดการ
น้องเอ้า พี่น้องว่าให้
ทางนี้บ่ฝากติทางนั้นซะ
ยังก็เฮ้ย เฮ้ย
แม่แม่นี่ได้บ่ให้ไปฝากช่องอยู่บ่
แฟนคลับอะไรยังก็ให้
บ่เป็นหยังดอกขอบใจ
แต่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง
อยากให้ไปคอมเมนต์อยู่ช่องแม่น้องเทนสิมากดติดตามช่องห้าว่าซั่น แฟนคลับ FC เธอ
บ่เอ้า
ต้องลุกละ
บ่ฮู้ว่าน้องสลายเป็นน้องเขาบ่ซะ
บุเนาะ
บ่ มันอ้วนมันใหญ่กับมันขาวแห้งบ่เขาจะเลยบ่ฮู้
ไอ้พี่น้อยลุกมาทำไม
โอ้ยติ๊กต็อกอย่าขึ้นมาลูกละ
เฮาว่า
แต่ว่าเจ้าว่าขี้เมียงปฏิโทบ่จัก
มันเด้อเฮ้ยผู้นอนอยู่เป้น่ะเฮ้ยบ่มี จักแม่มันนี่สิพากินหยังพี่น้องกำลังลุ้นเด้อนี่
สวัสดีพี่น้อง
เถียงนาพาสุกเฮาให้เบิ่งบรรยากาศ
โอ้ต้องมาตรงเองบ่วะ
รอบๆเถียงกันพี่น้องเอ้ย แล้วกำลังจัด มืดพ้นพี่น้องเอ้ย
ตกมาเถินพ้นก็ได้
เขาสิตายไปแล้วพ้นก็ได้ผู้
เดี๋ยวเอาลุงเลย
ตกไปทางปากซองปากเซ่พุ่นแหละ
เด้อบวงเลยเด้อ บวง โอ้ยติ๊กต็อกสิเก่งเนาะ
สิกินเลยพี่น้องเอ้ยลื
ลืมบวง
มบวงพี่น้องเอ้ย
เกือบลืมกิน
มายามเกี่ยวข้าวนี่สงสารสิลงมานอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยกันได้มานะกันมาอีกรอบสองนะ
แม่นความ
มานอนอยู่นี่ เอ้าไอ้ยังก็มีทุกอย่างนะเฮ้ยเนาะยกเว้นไฟแม่นบ่ล่ะ ต่อลงมาติ
ไปกับตองมาเลยไปซ้าย
เออ ก๊อกนมก๊อกน้ำก็มีแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้โซ่เด้อ แถมสบายต่างหากเด้อเที่ยงนาพาสุกเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อเขาเนี่ย น่ะ ก๊อกน้ำก๊อกในก็มีเรียบร้อยแล้วเปิดใส่เลย ขนาดว่าเข็นลงมาแต่บ้านไอ้แต่เฮือนใหญ่ก็ยังเข็นเนาะ พี่น้องเอ้ย ตกอยู่บ่นี่พี่น้องวะมันลุ้นนำกันเด้อ เฮาย้านแต่มันมืดซื่อๆเดี๋ยวนี้นะมืดบ่ตกนะ
มาใส่ป้ามาใส่รัด ตั้งขี้ดินหรอบ่ ตั้งขี้ดินบ่ว่า โอ้มันฉีดเกิดมาหอดอยู่ชั่วโมง
สร้างกับหลุดเค้นล่ะ
ปลาเผาพี่น้องเอ้ย ขอบใจเจ๊สายแดกเด้อสำหรับปลาเผามื้อนี้
เจสายแดกเด้อ
ซื้อปลามาฝากแม่น้องเทน
เจสายแดก ขอบใจเด้อเจสายแดกแล้วก็อาม่าอีกสองโต
เอามาอีก 2โตแม่น้องมิ้นวะ
ฉันบ่อิ่มนะนี่
เออมากินนำกันเด้อ
ยังบ่พอบ่ ขอบใจแล้วเอามาต่อ
เด้อพี่น้อง ยินแต่เครื่องหนา
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
พูดแม่มินี่อย่าไปอีกนิดนึง
มาเด้อพี่น้อง
มาเลยพี่น้องผมไป
พี่น้องป้องไป
เบิดสักครู่สุกคน
กินข้าวเที่ยงหน้าน้อยมานี่
โอ้
บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะเฮ้ย
ฝนกำลังจะตก
ฝนกำลังสิตกพี่น้องเว้ย กินนี่นอนนี่เนี่ยมันนี่นะบ่ได้ขึ้นเฮือนใหญ่เนาะ <laughs> บรรยากาศนางง่วงนอนเด้ มาเด้อเจ๊สายแดกเอ้ย
งานนี้ต้องขอบใจเจแสดงนะพี่น้อง
กินหมดมันกินแล้วเฮ้ยอย่าไปเอาออกกันนะเก็ตมันนะเฮ้ย
เอาปลาเผามาให้กิน
กินลงไปเปลือกมันโหลดเจ๊สายแดก
เอาขอเห็ด
เป็นอะไรบ่ ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่บ่มอง เป็นมะเร็งตื้อ
น้องมูนะแดงอะไร น้องมูชื่อใช่นี่
นี่ชื่อแนวคล้องบอล
แดงเลยพี่น้อง เอา 10,000นี่ขึ้นไปบ่พอนาที
โอ้ โมโม่อ่ะ
มันใหญ่ ว่ากันลุมใส่ลุมใส่ห้วย
แม่นมะม่วงเน่ามันคือแดงแต่
ก็ลูใส่ช่องหมัด โน่โน่จิ้มไม่ข้างแนวจ้ะ โน่ก็ยังไงพ่อโน่
คือเอาสีมันให้กับทำเอง
อ๋อ บ่ทันเขา
ไม่ได้มาส่วนนะ
แค่นี้ก็บ่แห้งบ่
ตอนนี้แน่
แต่นี่ก็ยังอัน
ไม่ได้มาส่วนนะ
เขายุบหมอกันแต่
คือว่าเธอก็ซื้อมา
อืม
มาเด้อพี่น้อง
ป้าหนาวเจ๊แสดงกัน
โอ้ย
เอาไปทางโอ้ย เอาไปอีกเลิศไม่ห่อหรอ
มักโม่นี่ก็ทาสีบ่จัก มันคือแดงแท้
เอาเลยทงยาง
แม่พี่น้องแดงอะไรหรอ
ยา
หืม
ยาเม็ด
ตกใจหมด
แกว่าแบบ
แล้วว่าลืมโทรศัพท์ไป
จะตีแห้งเลย
พี่น้องมาโหคนดอกเด็กสิบ่ตั้ง เตียงก็ใช่ใช่ใช่กว่าอยู่
กินน้ำห่อนไปน้ำ
ตีลังกาไป ขายไหม
ตีลังกาก็เอาเลยเลยป่ะ
หมกเกลือ
กินแตงโมก่อนดอก
เอาไหมอย่าง
ไป
ไผหยัง
เลยปลาเผา
โอ้
เจ๊จอยแล้วเมื่อไร
เมื่อไหร่
บ่เห็น
กินเจียวนอนอยู่เดียว
เนี่ย
กินมาจิ้มนอนคนเดียวเจียวนะ แย่นะมามานอนนี่บ่ แย่มาสิ อะไร
ให้มาขอมาใช้พี่ ไม่ได้เขียนมา มาเด้อมาเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
มาลุง
นี่เสียงเหรอ อุตส่าห์มากินอยู่เถียงยามใหม่เหรอ
เหมาะกระเทยเด้
เมื่อ
กระเทยเมื่อ
จักเมื่อตอนไหน
ตั้งกล้องคือเงียบเสลงเสียงโอ้ยเบิ้งมาหน่อย
เอาอย่างนี้
อยากกินแต่หมักโม่
อ้ายหมังโม่นะสมแดงแท้
จับมา
อยากกินเด้ อ่ะ
มันต้องเลย เรียกถึงหนังเต็มกด มาเยี่ยมมา
วันนี้มาเป็นพิธีกรให้ป้าอีกรอบสองพี่น้อง
พิธีการ
พิธีการ เป็นพิธีการไปแล้วรอบไปหาหน้ำใหม่ บ้านนี้รอบกิน
เขาเนี่ยก็เด้อ อุ้ยพี่น้อง ฝนตกแล้วทางนั้นนะ
คืนรถ
เพราะว่าสิกินอันหมังโม่พี่แหละ
จ่อยเมื่อหมดเจ็บ
จ้ะจะคุณไปตอนไหน
รับบ่
โดย
แซ่บอีก
สามไอ้น้องกินบัดนี้ ป้าแล้วก็น้อง
มันจะเป็นสี่กับบ่สี่ซะ
น้องหลาหมู
ให้น้องละ
กหมู
เบิ่งเด้อพี่น้อง น้องหลาก็เวทกกน่ะพอได้เถากว่ากัน
นี่มาบอกเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินพันข้าวปุ้นพี่น้อง
เนาะ
เด้อกินพันข้าวปุ้นเด้อ
เอาไปเอาไป
นั่งดีๆ แซ่บอยู่บ่คือว่า พากันเงียบๆแท้
ยอมกิน
ยอมกินเฮ็ดหยัง
ห้อยของเกียรติแสดงมันถึงมันตัวน้อยเฮ้ย
อ้าวอันนี้นะความผิดป้าแท็กจ้ะ
เจมึงเรียกตากูเจเด้อมึงเอามาตัวน้อยเกิน
ประมาณหาขี่แล้วปลาตัวนี้
หมดอ่ะ
บ่ฮอดบ่ ซัมปลาเค็งใหญ่บ่
แม่ปลาเค็งมึงอะ
เจ้าจ่อยเพิ่นจักเมื่อตอนใดพี่น้องเอ้ย บ่เห็น แล้วหนูน้อยอยู่ไสป่าเดี๋ยวนะ กงม่วง อยู่ผู้เดียวนะฮะ ปาดโต
แม่ถิ่มมาก
ไปห้องนึงไปห้องเพื่อน
มันคือ
ไปเอา
สีมังโม่นี่โอ้ยหากับผสมสี แดงคักแดงแน่
ยอด
นี่
หันกล้องเฮ้ยหันกล้องพาลูก
เดี๋ยวพี่น้อง
ได้ยาเลยค่ะ
มาอีกแล้วพี่น้อง ลุง
เห็นน้ำแน่จะมาเบิดแล้วบ่จัก
ยังอยู่บ่เธอ
ยัง
ยังอยู่ลุง ยังแต่กลางว่าซั่น
อย่าเฮากันอ่านไปกิน
มาพี่น้อง
<laughs> คนดีเนาะอย่างนั้น
ป้าตัวเซ่บอกแล้วกับเพื่อนเถอะนะ
จอยบ่เลย
อ่า
ส่งกันจนเขียบ่เลยแอล
<laughs> ใช่
แอลรุ่นใหม่
ฟาง เสือผูกกันเพื่อ
เพื่อง ทางผูกเพื่อง
แนวหัดอัน
เครื่องอัดก้อน
ไปเห็ดนั่นน่ะไปเห็ดน้ำจิ้มนี่คือสิคักแค่นี้เนาะ
แซ่บได้เขาเห็ดมัน
อ้อยก็จังเขาสิได้ขาย
ห่วย
ก็จังเขาสิเฮ็ดขาย
บ่แซ่เขาก็อย่าซื้อแล้วเนาะ
แม่นปะ
ด้วยเจเฮ็ดเองบ่เจใส่แดงบ่
นี่มักทั่ว
มาแต่ผมบ่
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยถ่ายแกงหน่อไม้อยู่ในเฮานั่นกินได้เบิด
เลยจะเข้า
เขาก็ปิ้งปลาค่ะ
กินข้าวปิ้งปลาแกงหน่อไม้
เขาปุ่น
น้องเคยได้กินนะ
กินแล้วปะ
มันดีให้ป้ามันกินให้ป้ามันอิ่มเด้เบิ่งทุ่งป้ามันบ่
กินแล้วลุง บ่ก็บ่ถือ
เพราะว่าแม่มันนี่กับแม่น้องเท่นน่ะ
กินแล้วปะบ่กินแล้วลุง
ผูกห่วงยาง
อันตะกี้นะแม่น้องเท่นคือมาน้อยแท้ว่ามาปีนี้ว่าจ้ะ แม่มันนี่แซงหนา ว่าแม่มันนี่บักดามันเลี้ยงอุดมสมบูรณ์บ่เกิดกลางเลย หัวมันคำเขาใหญ่มันกับเมียมันก็อิ่มแทนเนี่ยมันก็เลยอ้วนนะ
โอ้ลุงเราก็อ้วนเด้
บ่
อุดมสมบูรณ์คือกัน
อืม
ตุ้ยฟรี
หากะลงหากะ จอยวางนี่ละ
ดีงาม
จอย
มันมวย
วางดำหน้านี่บ่ ใครอยู่ดอกดำบ่พออันนี้ก็แล้วแล้วพันนี้ก็อ้วนต่อ
จอยแต่ควายแหละพี่น้องเอ้ย ควายนี่จอยบ้วนนึกเถื่อควายเนี่ย
กินละลายลุง แต่ผู้ถือกล้องนี่ก็ยังจอย
เดินทางบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีอันยาบำรุงบ่จักเลย
โอ้บ่ค่อยมียาบำรุงข่อยนะพี่น้องเอ้ย
อันนี้จักอิหยังบำรุงกูมื้อ
ยาบำรุงบ่หลายคือทางนี้
พี่น้อยเมียใหญ่บ่ยังเมียใหญ่มีกระบะ
เจ้าแจ๊ะ
น้องเด้อ
มานอนบ่
แล้วคุณใช้มัน
หมอน่ะได้กินแล้วบ่
มันจะกินหมกโม
กำลังนั่งปอก
หลังปอกโรงงานเขาหรือบ่
เมียน้อยเมื่อยแห้งแล้วนอนรับพี่น้อง นอนรับแล้วบ่เห็นหอเมียใหญ่ไป
อืมเดี๋ยวไปหาผู้ชายกับบ่จักได้
อืม
ก็เลยบ่ปลุกบ่
อืม
อืม
ย้านไปแย่งก็เลยบ่ปลุก
ก็หนึ่งพออันนะ
ไม่นะ ไปตามนะ เขาตามบ่
อยู่ไสอยู่พุ่นนะ แซ่บบ่
ไปเขาก็ตัดก็ต้องตัด
คือเราอย่างนี้
ไปเฮ็ดกระต้มตับนะ
แบบบ่
เขาตุ่มไปนะ เอาไป
ก็เหรอ
พอกินอยู่หั่น
มันเขาจะเอาบ่
ก็พอขึ้นแซ่บคอกินบ่หลาย
อืม เอาละไม้โป่งอยู่
ตอนนี้ก็ยังแซ่บคออยู่
ตักเต็มเต็มเลยเห็ดอะไรลง
โอ้ยพี่น้องก็แซ่บแห้ง
แย่งตี
ลองเหือ จิบหรือบ่
ฝากไปกดติดตามช่องบาลาพะเพิ่นเด้อพี่น้อง
เอาหลัดด้วยค่ะ ห้องหลัดวันนำ
ช่องน้องหลัดดาวันนำสองช่องเลย
เดี๋ยวจะได้หาพัน
เอาอยากกระผากส่องกันไหม
หาพันสับบ่
ใหม่
เฮ้ยสาครมาแม่
ช่องน้อยๆช่องบาลาพะเพิ่นฝากไปกดติดตามหน่อย
เดี๋ยวประสร้างจังฝาก
พี่น้อง
อยู่ใน
มาเด้อพี่น้องมากิน กินหนองโม่เลยแหละเอ้ากระเทยมันไปใส่ตอนไหนวะ
ตอนเจ้าอะนอนนำ
ไปแย่งที่นอนมัน ห่วงนอนครับ เอาโมแดงหายมา
แม่ขั้วเมื่อยไปเลย แม่ขั้วเสือเรื่องเหรอ
ว่าลาบตายนั่น
ไม่กลัวเมื่อย เฮ้ยสาคร เตรียมเมื่อบ้าน อีเจกำลังสิเห็ดขนมเนี่ย
เจ๊ได้สายแดงนี้
เบิ่ง
เป็นบอล
กินข่อยจ้ะ
อืม
นมมกบ่
ต้อง ไม่ลุกละ นะ บ่ให้ปลาอีกพี่น้องเอ้ย
5 4 3 2 1 แอ็กซ์
ถ่ายรูปเนี่ย
บ่คันถ่ายตรงมาทางนี้ อันนี้มันมีหญ้านำ
น้องพี่เหรอ น้องพี่แล้ว
ประมาณ
ปีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อยู่ดีแม่เพิ่นสักครู่ทุกคน ร่ำรวยรวยพอกันใหม่กินหนาสบายดีไปแล้วพี่น้องกินต่อเด้อแซ่บของเก๋แซ่บแห้ง
สบายดี กด
ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง
ติดตามให้
ร่ำรวย
แม่น้องเทนเนี่ยเด้อ
แม่น้อยแม่น้อยฝากให้